สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ร่วมโลกเบิดทุกท่านนะครับเด้อ มาแล้วครับ มื้อนี้พ่อใหญ่สายเอาปาล์มมาขายเด้อพี่น้องเด้อ ตอนตัดอยู่สวนน่ะบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งดอกครับพี่น้องเด้อ เมื่อยหลายครับพี่น้อง เลยเอาขึ้นรถซาเล้งแล้วก็จะค่อยมาฮอดร้านเพิ่นแล้วก็ค่อยมาถ่าย มื้อนี้วิถีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ คนบ้านๆ คนตาสีตาสาพี่น้องเด้อ ทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่สายก็นี่แหละครับ อยู่กับฮั้วกับสวน อยู่กับบ้านครับ เฮ็ดของเจ้าของ ปลูกเองครับ ขายเองครับพี่น้อง 2 ปี 6 เดือนก็ได้ขายพี่น้อง บัดนี้ปีที่ 3 แล้วครับพี่น้อง 3 ปีเข้า 4 ปีแล้วครับพี่น้อง บัดนี้เริ่มมีรายได้แล้วครับพี่น้องเด้อ บัดนี้พ่อใหญ่สายเบิ่งตาชั่งครับพี่น้อง ที่ได้จักโลครับแท้ๆ ครับพี่น้อง ตอนนี้รถขึ้นมายังบ่ทันครับ ครับ สวัสดีครับ เสี่ยเอ็มเด้อ มื้อนี้พ่อเอาปาล์มมาขายแล้วครับ ครับ พี่น้อง พ่อใหญ่สายก็มาคือเก่าครับ เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นตาชั่งแล้วครับพี่น้อง ขึ้นตาชั่งแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ แล้วพี่น้องนี่ครับ ปาล์มครับพี่น้อง ราคาหน้าร้านนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ 4 บาท 20 ตังค์ครับพี่น้อง ก็บ่หลายก็บ่น้อยครับพี่น้อง ก็ถือว่าอยู่ได้อยู่พี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้ ก็ยังดีกว่าปีกายปีก่อนอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าดีอยู่ครับพี่น้องนี่ ปาล์มเพิ่นก็หลายครับพี่น้องเด้ ปาล์มครับ เพิ่นก็รับซื้อทุกมื้อครับพี่น้องนี่ ได้บ่พออาทิตย์ก็ออกครับพี่น้อง นั่นล่ะครับ พ่อใหญ่สายก็บ่ยังดอก วิถีชีวิตคนบ้านๆ นะพี่น้องเด้อ ตาสีตาสาทำมาหากินพี่น้อง สำหรับพี่น้องเด้ ราคาน้ำหนักรถขาออกเหลือเท่าใดกะคงได้ตามนั้นแหละพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายกะที่แม่นได้เท่านี้แหละครับพี่น้อง เพราะว่ามันก็ปาล์มยังน้อยอยู่ครับเด้อพี่น้องเด้อ ทำมาหากินนะพี่น้องเด้อ คันเห็นคลิปนี้แล้ว คันมักคันชอบใจก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้พ่อใหญ่สายนะครับเด้อ นี่แหละครับ ชีวิตคนบ้านๆ ครับ ตาสีตาสาเด้อพี่น้อง ได้จักโลนะครับเนาะ หักตำรามังกรครับ ถ้าถามเฒ่าแก่เพิ่นครับ ได้จักโลเนาะเสี่ย
255
255 กิโลพี่น้อง ซาเล้งเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ได้เท่านี้แหละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ